ค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ สิบไม้เท้า วันนี้การงานนะคะ งานเยอะหรือหรือเรียกว่าการงานที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะ บางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบก็ได้ด้วยนะคะ นะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโรงงานใหญ่ๆ หรือว่างานโกดังนะคะ นะ มีโอกาสแบกของหนักยกของหนักได้ด้วย หรือเรียกว่าคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ ภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับก็ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะ จะพูดอะไรในช่วงนี้นะคะ จะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ เขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ จะได้จากคำพูดของเรานะคะ หนึ่งดาบนะคะ มุ่งมั่นเข้มแข็งนะคะ อดทนนะคะ จะทำอะไรคนวันอาทิตย์ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จ หรือบางคนเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะ เขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ สี่เหรียญด้านของการเงินนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะเก็บ อยากจะออม อยากจะประหยัด อยากจะมัธยัสถ์นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดนะคะ บางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ เพิ่งจะปิ๊งก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะ มีโอกาสเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่ มีเลขศูนย์หกหนึ่งสี่นะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์คนวันจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันนะคะ ความจินตนาการนะคะ สองไม้เท้านะคะช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่ามองการไกลนะคะมองไปถึงอนาคตหรือว่ามองไปถึงวันข้างหน้านะคะนะบางคนมีโอกาส คิดอยากเดินทางไกลนะคะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะแต่สองไม้เท้าเขาเรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือนะคะต้องมีคู่หูหรือว่าต้องมีที่ปรึกษาหรือว่าต้องมีบัดดี้นะคะนะถ้าในเรื่องของการงานเรียกว่างานบางอย่างเรานะคะทำคนเดียวไม่ได้นะคะต้องมีคนช่วยเหลือหรือมีบัดดี้นั่นเองนะคะ ราชินีดาบนะคะมุ่งมั่นเข้มแข็งแข็งแกร่งอดทนนะคะรับผิดชอบสิ่งต่างๆคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะทำได้ดีนะคะ หรือบางคนเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะสามเหรียญการค้าการขายวันนี้จะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะคำพูดมีเสน่ห์เรียกว่าปากเป็นเอกนะคะช่วงนี้นะคะงานทางด้านบริการนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะหรือเกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะเรียกว่ายิ่งเราพูดดีๆกับลูกค้านะคะลูกค้าก็จะชอบหรือว่าเชื่อมั่นในคำพูดของเรานะคะพวกสามเหรียญเขาเรียกว่า จะโชคดีในเรื่องของการค้าการขายนะคะนะลูกค้าเก่าๆไม่ห่างหายไปไหนนะคะ วันนี้เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้นะคะบางคนมีแม่สื่อแม่ชักนะคะมีโอกาสแนะนำชักจูงให้รู้จัก หรือบางคนมีโอกาสเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขสองสองศูนย์สามนะคะสองสองศูนย์สาม นี่คือดวงของคนวัน จันทร์ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันอังคารเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารหรือรวมทั้งนะคะในด้านของการงานนะคะหรือว่าสิ่งต่างๆคนวันอังคารช่วงนี้นะคะจะรอบคอบมากขึ้น หรือว่ามีสติมี ความเขาเรียกว่ามีสมาธิที่มากขึ้นนะคะจะทำอะไรนะคะเขาเรียกว่า มี มีความสงบนิ่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ แปดถ้วยนะคะมีโอกาสเดินทางนะคะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะช่วงนี้ตื่นเช้าหรือว่านอนดึกนะคะบางคน อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะเข้ากะดึกหรือเปล่านะคะหรือบางคนก็ดูหนังดูละครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้อง เดินทางนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะ หกเหรียญนะคะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะช่วงนี้นะคะอยากไปวัดอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับการให้ทานการบริจาคทานก็ได้ด้วยนะคะณช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ ด้านของการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะแต่การเงินนะคะเขาเรียกว่าเราเองนะคะยังมีคนในครอบครัวช่วยเหลือนะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณสามีคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะตัวเราเองก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีคนอื่นมาขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะมีโอกาสมาหยิบมายืมการเงินของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่ นะคะเรียกว่ามีโอกาสพลัดพรากหรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะมักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะคนโสดนะคะใครบางคนยังโหยหากับอดีตอยู่เขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์ แปด หก ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธ สามไม้เท้านะคะการงานนะคะช่วงนี้คนวันพุธนะคะขยันหรือเรียกว่าบางคนเรียกว่าทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ นะมีโอกาสขยับขยายงานนะคะอัศวินถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะหนึ่งดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจบางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางนะคะไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะห้าเหรียญช่วงนี้คนวันพุธมีดวงเสียเงินก้อนใหญ่นะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับ การลงทุนก็ได้หรือว่าสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะมารออยู่หน้าประตูเลยนะคะหน้ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้นะคะระวังอาการเหนื่อยๆนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามศูนย์หนึ่งห้านะคะสามศูนย์หนึ่งห้านะคะ ต่อไป คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส <coughs> Temperance นะคะช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะมีดวงเดินทางนะคะ นั่นในเรื่องของการงานนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือว่าสินสินค้าประเภทส่งถึงที่นะคะนะ Delivery นะคะหรือว่ามอเตอร์ไซค์แท็กซี่นะคะโดดเด่นนะคะนะรวมทั้งก็เรียกว่าช่างออกแบบช่าง ดีไซน์นะคะโดดเด่นนะคะแปดไม้เท้างานเยอะนะคะช่วงนี้เรียกว่าทำงานสากกระเบือ ยันเรือรบนะคะสี่ถ้วยนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อกับบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าวันนี้นะคะในในสิ่งที่เราวางแผนไว้หรือว่าคาดหวังไว้นะคะอย่าไปเร่งกับ สิ่งต่างๆนะคะสี่ถ้วยก็เรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนั่นเองนะคะนะเขาเรียกว่าอย่าไปโฟกัสกับเวลานะคะอย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้นะคะ Wheel of Fortune นะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีเป็นไพ่ lucky นะคะนะความโชคดีความดวงเฮงจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะคนวันพฤหัสช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับ ลำไส้นะคะ ท้องเสียท้องผูกนะคะหรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวกระเพาะอาหารนะคะรวมทั้งกรดไหลย้อนนะคะมีโอกาสวนกลับมานะคะความรัก นะคะ ของคนที่มีคู่ครองยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากมีคู่หรือบางคน อาจจะใช้คำว่าช่างเลือกก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะหรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่แปด สี่ศูนย์นะคะสี่แปดสี่ศูนย์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ The Emperor นะคะมุ่งมั่นนะคะแข็งแกร่งนะคะในในเรื่องของการงานเขาเรียกว่ามีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะหรือมีโอกาสที่จะบางคนอยากจะอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ด้วยช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมหรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ นะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโดดเด่นนะคะหรือใครที่คิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีเรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะสี่ไม้เท้านะคะนะการงานมีความมั่นคงใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะหรือใครที่คิดอยากซื้อบ้านเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้โดดเด่นนะคะอัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้เดินหน้านะคะในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์มีความรับผิดชอบสูงมากโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจนะคะช่วงนี้อาจจะโดนคำสั่งแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะนะเรียกว่าการงานที่เขาเรียกว่ารีบไปรีบกลับหรือบางคนทำงานที่แข่งกับเวลา ก็ได้ด้วยนะคะราชินีพระจันทร์นะคะนะการงานแจมตลาดได้นะคะมีชื่อเสียงช่วงนี้นะคะ คุณผู้หญิงนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่วงนี้มักจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะบางคนช้อปปิ้งนะคะหรือว่าอยู่แต่กับร้านเสริมสวย นะคะหรือว่าด้านของการงานนะคะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้นะคะผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะเรียกว่าธุรกิจยังไปได้อยู่นะคะส่วนทางด้านของความรัก นะคะของคนมีคู่ยังเป็นความรักที่ ดีอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีหมายเลขสี่สี่ศูนย์สองนะคะ สี่สี่ศูนย์สอง คนวันเสาร์หนึ่งถ้วย คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะหรือเรียกว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะนะใครรองานมีโอกาสได้งานนะคะหรือว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ The Empress ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือนะคะถ้าเป็นคนผู้ชายนารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะ นะในเรื่องของความรักใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ นะเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักด้วยนะคะพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารช่วงนี้สัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงจะต่อสัญญาใหม่จะเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงไม้เท้าการงานมีโอกาสได้งานใครรองานนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าการงานที่มีความมั่นคงนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหนึ่งสามสองศูนย์นะคะหนึ่งสามสองศูนย์นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ